สวัสดีนะครับทุกท่านครับ วันนี้ช่างชัยนะครับจะมาบอกหรือว่าแนะแนวแนะนำนะครับ ช่างหิน ทั่วไปนะครับ ก็ บางช่างอาจจะทำงานเพิ่งจะเริ่มทำงานนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะแนวการ วัด หน้าโต๊ะกลมนะครับ หรือว่าเราจะตัดเป็นวงกลมนะครับ จะทำแบบไหนนะครับ สูตรของผมก็จะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ หน้าโต๊ะกลมของเรา มีขนาดอยู่ที่ 94 ครึ่งนะครับ หรือว่า 95 ทั่วไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ เราก็จะวัดแบ่งกึ่งกลางนะครับ กึ่งกลางคือตรงนี้ผมได้วัดกึ่งกลางมา ตรงนี้ได้กึ่งกลางปุ๊บแล้วก็วัด ตัวขวางมาให้ได้จุดกึ่งกลาง ก็คือเป็นตัว center เส้นผ่าศูนย์กลางนั่นเองนะครับ เมื่อเราได้แล้วนะครับเนี่ยผมวัดมาได้แล้ว ผมก็จะตัด ตลับเมตรที่เราเสียไปนะครับ ผมก็จะเก็บเอาไว้เพื่อแบบนี้แหละครับ ผมจะเจาะรูนะครับ ใช้ตะปูเจาะรูนะครับ ตรงเลขศูนย์ ก็คือเลขศูนย์นะครับ ให้เป็นรูแบบนี้เพื่อเป็นตะปู แบบนี้ได้ แล้วเราต้องการระยะเท่าไหร่นะครับเราก็เอาตามตลับเมตรเลยนะครับ ผมต้องการ47เห็นไหมฮะ 47.3 ผมก็มาเจาะตรง 47.3 อีกทีหนึ่ง นะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้ตรง 47.3 นี่ผมจะใส่เป็นตัว ปากกาเมจิกนะครับ เพื่อขีดเป็นเส้นวงกลมนะครับ ส่วนตรงตะปูนี้เราจะทิ่มไว้ตรงกลางนะครับ center นะครับ center ตรงกลางช่วงนี้ ทิ่มไปแล้วนะครับทีนี้เราก็ จะเอาปากกาเมจิกใส่รูตัวนี้นะครับ แล้วเราก็หมุน แบบนี้นะครับ เทคนิคของผมนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะหมุนไปเรื่อยนะครับ หมุนวงกลมแบบนี้เลย ก็จะได้หน้าโต๊ะ กลมเสมอกัน กลมเสมอกันเลยนะครับ ก็การทำหน้าโต๊ะกลมแบบนี้ก็มีหลายวิธีนะครับ ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละช่างนะครับ แต่ของผมจะเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อสะดวกกับการง่ายและก็เร็วขึ้นนะครับ ฝากไว้ครับทุกท่านครับ